ดูเลนฟอร์เรนวันเดอร์แข่งนะ ลุยอี้แม่งแรง ลุยหาย พี่ยอดคุมแอลไว้นะเดี๋ยวผมจะไปเอานก
เออ มันมันเริ่มบู
เอ๊ะ ไอ้เหี้ยโอ้โห
มันออกมันออก
ไอ้สัตว์
มันไม่แหลมกูน่าจะเลี้ยงเวฟว่ะ
มองไอ้ภู กูมองไอ้ภูผิดไอ้เหี้ย ลืมเอานกเอาปูมา
ไอ้แย่ไอ้แย่กวนตีนว่ะ
ออกมา
เอ้ย
ลองโดนเกี่ยวลองโดนเกี่ยว
ไม่ไม่โดนไม่โดน
นกกู
แค่กลางไว้
นกกูนก
มันจบบน
โอเค
บนสามบนสี่ บนบนระวังนะ
สลับตอนไหน
แอลบน
เราจะเอายาวเลย
ก็ ไม่
เราแต่
ไม่รู้ว่า ไม่ได้ถามพี่เฟรม
เล่นฝั่งมังกรเดี๋ยวตัวกูเวเลสนะเว้ยโหด
มันแอบขึ้น
เออ ไปกดด้านล่างอยู่
ดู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 อี
มันสไลด์ยังอ่ะ
บนสองตัว
ตายไปแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ป่ามันอยู่บนอยู่เลย
มันต้องเช็คอีกแล้วลุยอ่ะ
เอ้ยมันกลับเอ้ยมันกลับ
มันมันพาออฟไปเดินออฟเดินห้านะเว้ยออฟมันเดินห้านะเว้ย
ไม่ได้กลับมาไม่ได้กลับมาไม่ได้กลับมาไม่ได้กลับ
มาแล้วมันมาแล้วมาแล้ว
มันเดินห้านะเว้ย
เอ้ยเขาเราดึงก่อนดึงก่อนมัน
มามา ค่อยค่อยค่อยๆเราดึงก่อนดึงก่อน
มามันมามันมามาดึงก่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เมียนติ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 
เฮ้ยมันมันไปหา
เอ้ยกูดึงกูดึง
เมียนติเมียนติเมียนติ
อะไร อะไรอะไร
กูลงยานกูลงยาน
ออกมาออกมา ออกมาออกมาพอพอ
ออกแล้วกูออกแล้วกูออกแล้ว
เฮ้ยสวย
ออกมาออกมาออกมาเลยมันมันรีเลือดแล้วมันรีเลือดแล้ว
กูออกแล้วนะไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว กูฆ่ากูฆ่าไปตัวหนึ่งอ่ะฆ่าตัวเลนไปอ่ะตัวหนึ่ง กูรับเดี๋ยวเดี๋ยวรับเว็บล่าง
ตีเดี๋ยวช่วยรีฟาร์มไทมิ่งที่ฟาร์ม
อันติสามสิบ
ชนชนฟอร์เรนไปเรื่อยๆเลยให้มันสลับอยู่
แล้วมันสลับเลน
มันมันเอ้ยป่ามันอยู่บนนะเว้ย
มันเคลียร์
เออเออ
มัน
เนี่ยผมไปล่างอยู่ สลับเลยไม่เป็นไรจะไป
โอ้ยเฮียแม่ง มันมันเข้าเลน
ระวัง
เบเบล
เร็วจังวะ
ระวังวันเดอร์ระวังสามระวังโดนสามระวังโดนสี่ตัวเรียนไปด้วยตัวเรียนไปด้วย
อืม
แทงแทงเข้ากลาง
พี่ดูฝ่ายไม่ทัน
เอากลางคืนก่อนอะ
เดี๋ยวเดิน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 ให้ก่อน
เอากลางคืนก่อนอะไรเนี่ย
ออเดอร์แทง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรออกได้ออกได้ออกได้
เออ
เจ็บไหมนะ
โอ้ต้องต้องกลับไปรีว่ะแบบเนี้ย
เลยเลยเลยเดี๋ยวไปเดี๋ยว
เสียบนแบบเนี้ยอันนี้เสียบนนะ
โอ้ยเหี้ยฟอเรนมา
แต่ผมเอาเจอผมไปเจอไฟ
โดนขัดวาร์ปด้วยเสีย
มีลงว่าพี่ยอด
ข้างล่างข้างล่างมีอันติข้างล่างมีอันติข้างล่างมีอันติสวนได้สวนได้
ล้ำแม่ง <laughs> แม่งไม่ถึงวะมัน
ฟาร์ม
โอใจเย็นก่อนไอ้เหี้ยไอ้
ดึงหมดเลย
กลาง
ฟาร์มฟาร์ม
พูดใจเย็น
กลางกลาง
ไปก่อนเราเล่น late เราเล่น late เสียให้น้อยที่สุดอะ
ห้าห้าสิบเปอร์เซ็นต์สองตัววันเดอร์วันเดอร์ฟอร์เรน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออกกลางหน่อยได้ปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปยืนด้วยเดี๋ยวไปยืนด้วย แยกกันนะแยกกันนะ
ไอ้ไอ้วิปมันอันติอะ มันสลับอีกเว็บหนึ่งอะ
มันมามันมา
อันตีสามสิบ
มามามาพี่พี่ก้องพี่ก้องมา
มันเดินไปแล้วมันเดินลงไปแล้วออกออกมาออกมาออกมาฟอง
เฮ้ยห้าห้าห้าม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 าห้า
เอาเอา dark ดิน้อง
เหี้ยอะไรเนี่ยสไลด์หน้า ไทม์รอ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 ดูนะ
ไปตัดไปตัดเว็บได้นะเว้ยไปตัดเว็บได้นะ
เดี๋ยว ได้ได้ได้เห็นมันห้า
ห้าตัวมันห้าตัว
โอเคโอเคเห็นละ
มันมีวาร์ปนะพี่
เคลียร์กลางก่อนแล้วตัดเวฟ
อันตีสิบห้าอันตีสิบห้าวิ
พี่มันไปไวนะ
กลางเคลียร์เร็วได้เว้ย
เอออย่าไปเล่นล่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้ก่อนอันติอันติเก้าวิติเก้าวิ
วาเลนมา
เอามา
กูตัดเวฟไปแล้วเล่นล่างได้
เฮ้ยมันสไลด์แล้วอ่ะไอ้เหี้ยน่าโดนจังวะ
สไลด์ไอ้นี่มันสไลด์หน้าตลอด
ใครใครใครโดนเรียกด้วยใครโดนเรียกด้วยที่ล้าง
มันมานะเว้ยไอไอตูเลนกับที่อะไรก็ไม่รู้อะลืมชื่ออะ
เออ
วันเดอร์เหรอ
ไอ้นี่ไงเนี่ยตูเลนอยู่เนี่ย
ดูอยู่ดูอยู่ใครโดนเรียกด้วย
เออไป เฮ้ยมันกลางเว้ย
เอ้ยเอาเอาล่างคืนเอาล่างคืนเอาล่างคืน แต่ในบนเสียบนเสีย
เออไม่เป็นไร ไปเอาล่างมา
กูกูมาปิดได้ล่างได้
เอ้ยวิบพุ่งแล้ว
ฮะ
แล้วเว้ย
วิบพุ่งแล้ว
ได้ล่างได้ได้ล่างได้
ไอ้สัสสไลด์เอาเลยเห
เหี้ย
ดูดูดูกูดูกูนะ
รอ เฮ้ยตีบ้านนะเว้ย
ดูอยู่ดูอยู่ตายตายตาย
โอ้ โอ
กูว่าไอ้เหี้ยไปแล้วกู
เคโอเค โอ้ถอยเลย
มันใส่ทุก skill
กูลงกูลงฮายากูลงฮายากูลงฮายา
มันใส่ทุก skill หมดเลยมันใส่หมดเลยวันเดอร์มั่ววันเดอร์มั่ว
เฮ้ย เดี๋ยวไปที่มาเดอเดอ
ใครใครเห็นวันเดอร์ปะ มันมีวงมีวงมีวง
ไม่ไหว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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยรับช็อตหน่อย
พอเล่นลำกู
ออกมาได้พี่
เดี๋ยวกูลักไก่ก่อน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เสียอันตีไปแล้ว
การจะโดนต่อ อันเนี้ย
เดี๋ยวไปรับช่วยเดี๋ยวไปรับช่วยอันตีสามสิบ
พี่ฟ้ามีอันตีปะ หลบพี่ฟ้า ปิดปิดมาอยู่ปะ
ล่างล่างมีเว็บปะ
พี่ป้าเปิดอยู่
พักมันหลุด
เฮ้ย
มีโดดออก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 
พี่พี่เข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูหน่อย
คิวโป๊กอ่ะเออเสียวไปเลย
มาไม่ได้วะไอ้เหี้ยแม่งผนึกแม่งแรงเกิน
เดี๋ยวเคลียร์ล่างช่วยเดี๋ยวเคลียร์ล่างช่วยเดี๋ยวเคลียร์ล่างช่วย
ต้องรอของอ่ะ นี่เล่นไม่ได้
มันไม่รับกลางนะเนี่ย วันเดอร์เมื่อกี้มันเรียกกันเนี่ย
วอเลนวอเลนอาจจะอยู่ในบูแล้วนะน้อง
น่ากระโดดใส่มันวะพี่เมื่อกี้
ถ้ามัน
เฮ้ยไอ้เหี้ยสไลด์หน้าพี่
รอดูอยู่
สไลด์หน้า
เอ้ยไวอยู่นะถ้าแบบ
ดึง
โอเคโอเคพอแล้ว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 
เล่นดิเล่นดิมีลง
เล่นไม่ได้ยังไม่มีของเลย
ยังไม่ไหวยังไม่ไหวพี่
เอาก่อน
เว็บกลาง
กลางรับช่วยกันกลางรับช่วยกันกลางรับช่วยกัน
เออเดี๋ยวไปช่วยรับเดี๋ยวไปช่วยรับ เฮ้ยพี่ฟ้า
กูมากูมา
ดูดูพี่ฟ้าหน่อยดูพี่ฟ้าหน่อย
นี่ก็เจ็บ
เออไปนะเว้ยกูกะ
เอาเชือก
กลางเคลียร์ wave หมดแล้ว
โอ้ยมันแข็ง ปล่อยเลยไม่มีสกิล
เอาเลย
วางวางไว้เลยวางไว้เลยกูกูซ้อมทีมอยู่
ถอยกลางเลยเล่นล่างดิ
เลือดมันครึ่งหลอดอะเล่นได้นะน้อง
เล่นล่างไปเลย
วางวางหน่อยก็ได้วางเลย
จัด จัดมาดิพอเล่นอะ
วิบสไลด์แล้วพี่สไลด์แล้วสไลด์แล้ว
เฮ้ยมันไปล่างมันไปล่างไอ้เหี้ยถอย
เฮ้ย
พี่พี่พี่มิวโอ้เฮีย
ถอยถอย
ไอ้เฮียนี่ไม่ยอมว่ะ
เกมเตะแข่งครับ
โอ้โห
ตัวเรนมา
กูไปกันไป
อันตีสิบวิ
เฮ้ย
อันตีสิบวิ
โอ้ย เวอร์ไปว่าไอ้สัตว์
ตังมันนำแล้วพี่ค่อยๆเล่นนะ
พี่มันหลุดเนี่ย
มันไล่ละมันไล่
กูเล่น
พี่เนี่ย
ล่างแต่มีมีอันติ
เฮ้ยสไลด์แล้วตาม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 สไลด์แล้ว
โอ้กูกูไปแค่
โอ้มันวางวงว่ะ โอเค
ไม่มีใครทำบนใช่ปะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
โอ้เดี๋ยวต้องรับบน
ตูเลนตูเลนตูเลนมาล่างตูเลนมาล่างพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เฮ้ยตัวเล่นมันยิงเพิ่มมาเออกูเห็นกูเห็นอยู่กูเห็นอยู่
มามาบูมาบู
มันได้อยู่ โดนเล่นแล้วนะ ยาก
ไอ้ตัวเลนครึ่งหลอดอ่ะ
เอ้ยเล่นล่างดิ
วิบมันฟรีนะเนี่ย
เล่นล่างกับกูดิกูมา
เอ้ยตัวเลยมัน
เฮ้ยตัวเลนนันตีแล้วมันอันนี้ด้วยมันกลับอ่ะ
ฟิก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 ไอ้
ต้องลง
ตัวอะไรวะเออวิป
กูเสียลงกูไม่มีลงอะเว้ย
ล่างอีกเวฟพี่
เออ กูขอเวฟแล้วว่ากูจนวะ
เอาเลย
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ต้องรอของมัน
เบอร์หก
เออมันขาดอะ
ล้างล้างหกสิบวิ อันติยี่สิบ
เฮ้ย
มาอยู่มาอยู่
เอามึงหน่อยดิมันเล่นเยอะ
โอ้เฮียไม่ตาย
อืม
สิบวิเวนอม
ล่นล่นมานะพี่ออด ดูอยู่พี่ข้าง
ฟาร์มเลยฟาร์มเลยฟาร์มเลย
มันกลับบ้านมันกลับบ้าน
รอของรอของกัน
กูกูต้องให้ต้องต้องยืนสูงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเอาพื้นที่
เฮ้ยพี่ฟ้าพี่ฟ้าดูโดน
รอดอยู่รอดอยู่
กูมีอันติมีอันติมีอันติดูอยู่ระวังมันปิดระวังมันปิดระวังมันปิดกลางหายหมดเลยกลางหายหมดเลย
พอแล้วพอแล้วป้าไม่ต้องเล่นแล้วไม่ต้องเล่นแล้ว
พี่ฟ้า
เสียกลางพร้อมกัน ฉีกฉีกทำล่างฉีกทำล่าง
ไม่ต้องหรอก
มันจะ
มันน่าจะเรียกเพื่อน
มันมันมันบีบบนมันบีบบน
เออมันอยู่
ไม่
ไอ้ยมันไม่เห็นผมนะเนี่ย
เนี่ย
เอ้ยเอ้ยสวยสวยสวยน้อง
โอ้ยเฮีย
เจ็บอ่ะ
สไลด์ติดสไลด์ติด
แครี่มันเจ็บ แครี่มันเจ็บ
สไลด์ติด ต้องเอาแดงก่อนวะ
กันเวทนะต้องออกกันเวท
ตัดเลยตัดเลย มันมันมันน่าจะออกกลางนะเว้ย
มันเรียก เออเออผมไม่มีบอลอ่ะ
วิบยังไม่มาวิบยังไม่มาวิบยังไม่มา
โอ้ยเฮีย
ปล่อยปล่อยปล่อย
เฮ้ย
ตอนนี้
ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
เฮ้ยมันพลาดนะมันพลาดนะ
อันติว่าง ค่อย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 
เจ๊เจ๊เจ๊ไม่ไหวไม่ไหว
มีล้างกูมีล้างกูมีล้าง
รอรอรอเกมตามมาเกมตามเงินเงินตามจัด
ค่อยค่อยๆเล่นตัวหน้าก่อน
มาแรงมาแรง
เดี๋ยวเดี๋ยวคำให้เคลียร์นะ
เคลียร์ได้ปะ
อันติอันติเก้าวิอันติเก้าวิ
ยังค่อยเล่นก็ได้ รับไหวรับไหว
เฮ้ยวิบ
ค่อยเอ้ยพี่
ไปนะ
อันติมาแล้วอันติมาแล้ว
พี่ ไม่ทัน
วันเดอร์มา
อติเพื่อนยังไม่มาน้องแต่สวยแล้ว
เออมันไม่มีตัวดันแล้วไง
อืมอืมอะไรอ่ะ ทำไปบนนะ
บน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 เลยบนเลยกลางกลางเข้ากลางเข้า
ที่นี่เล่นเยอะจังวะสัส
ลองโดนสวนนะ
มีฟอร์เรนมีฟอร์เรน
แปดพัน
รับรับก่อนรับก่อนรับก่อนได้อยู่ รอรอรอเวียเพื่อนก็ได้นะเว้ย
มาพี่
รอเคลียร์ร่างแล้วพี่
รอเรียกไอ้ภูไปเอาทุกเว็บอะตอนเนี้ย
เอ้ยมึงลองตอดมันได้นะเว้ยแบบดึงๆอ่ะ
อันตีสิบวิอันตีสิบวิ
ดูเล่นรอซ้อนเพจใช่ไหม
เออเห็นแล้วเห็นแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
เออเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว เดี๋ยวกูเกี่ยวให้ถ้ามีตัวมา ถ้าถ้าถ้าฟอร์เรนเดินมาไหวนะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อืม
ออกไปเคลียร์เลย
ปล่อยกลาง
บนไม่มีบนไม่มี
เออส่งคนหนึ่งไปแยกอ่ะ
แยกไม่ได้มัน
แยกไม่ได้ มันมันโดนอ่ะ
แยกไปก็โดนจับตายหมดนะ
ไม่แยกสองด้วยวะ
ไม่ไหว
แต่เราอยู่กลางแบบนี้เรา
เล สอะขึ้นเล
กูห้า
ก็เรา
สอะขึ้น
กูห้าเคลียร์
ก็รอแพ้
รอแพ้
เวฟอ่ะ
ไอ้เหี้ย
กูห้าเคลียร์เวฟอ่ะ
กลุ่มห้าได้
ห้ามามา
เอาเอาเลสก่อนแล้วรอเคลียร์กลางเลย
เอาเลย
เนี่ยเคลียร์กลางได้บ้านมันโผล่กลางมันเนี่ยมันโผล่สองอ่ะด้านบนอ่ะ
เออมันจะเล่น
เคลียร์เคลียร์เวฟก่อนเคลียร์เวฟก่อน
ออกมามันจะใส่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 
เอาเอาเวฟเอาเวฟเอาเวฟพอเวฟพอ
เสียแล้ว
เอ้ยมันไม่
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
ตัว
ไม่มีตัว
มันจะใส่
หนึ่งตัวหนึ่ง
เห็นเหรอ
มันจะใส่มันจะใส่มัน
มันไม่เห็นมันไม่เห็นพี่ก้องนะเว้ย
เออเออกูรอดูจังหวะอยู่
กล้องโดดโดดโลอี้ไม่ก็
เคลียร์บนเคลียร์ล่างกูเคลียร์บนนะเว้ย
เออพี่ก้องทำมาไปบน
ไม่ก็ตอนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวล่าล่าล่าเคลียร์ให้ก็ได้
เข้าอ่ะ ไอ้ภูอย่าเพิ่งเจ็บนะ
ไอ้กูมากูมา
กูโดดสอง
เวฟสไลด์แล้วอะ
ปิดหลัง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 
ที่ล่างแล้ว
นี่นี่
ได้ไปมันได้ไปมันได้
สวยพี่สวยสวยสวย
ลองกล้องกูลงกล้อง
ไปมันได้ไป
มันมันมาหมดอ่ะมันมาหมด
กูลงกล้อง กูลงกล้อง
คิดหมดคิดหมดคิดหมดแล้วคิดหมดแล้วกลางต่อกลางต่อเคลียร์เคลียร์คลิปพอเคลียร์คลิปพอ
เคลียร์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 แล้วกลับเคลียร์แล้วกลับไคโลกลับเลยไคโลกลับเลย
โลโลโล
ต้องออกทอยเฮีย
มัน เดี๋ยวเรากรุ๊ปได้เรากรุ๊ปได้
มันตีสามสองวิ
เคลียร์เคลียร์บนแล้วมังกรไม่น่าไปทันว่ะเพราะว่ามันตีเร็ว แต่ลองเคลียร์
มันไม่มันไม่มีแครี่อ่ะ
เคลียร์ wave แล้วเดินดูก่อนอะ ไม่มี carry แต่มันมีฟอร์เรนตูเลนไงลองดู
มันไม่น่ากล้าเปิดนะเอ้ยมันเปิดอยู่
เปิด
เอ้ยตีอยู่ตีอยู่เอ้ยไปไปไป
เฮ้ยสองหมื่นแปด
ช้าช้า
ไปไปไป
ไหวปะ
ช้า
ไปไปดีไปดีฟอเรนเอ้ยฟอเรนดอกว่าฟอเรนดอกว่าเอาเอานี่ก่อนได้ว่าวันเดอร์
เอาเล่นเปิดว่า เอานี่ก่อนนี่ก่อน กูล้างให้แล้วกูล้างให้แล้วกูล้างให้แล้ว
เฮ้ยหลังเข้าเนี่ย
หลังโดนโอ้
รับเต็มเลย
เหี้ย
พอแล้ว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 
พอพอ
เดี๋ยวใครบ้างสามตัว
โหสี่ต่อห้ายังไม่ไหวเลยเฮีย
เรา มันมันต้องมีของไงวันเดอร์มันรวยอะ
ยี่เราโดนตูเลนนะสิ
ไม่เมื่อกี้กูไม่ได้เล่นเว้ยกูว่าแล้วตูเรนมันต้องมาแบบนี้กูไง มันต้องเคลียร์ไว้ว่ามันเดินตัดหลังมา
ต้องเล่นเล่นเล่นรอบไฮยาเตะก็ได้เออ
บอกทอยมาก็ได้นะภูเอาจริงๆโดนเวทเยอะอยู่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดินไปดูเลนให้ก่อนรอรอเคลียร์กลางรอเคลียร์กลางเดินไปดูเลนให้ เลสมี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 เอาเลสก่อนก็ได้
เออปล่อยเลยปล่อยเลย
ป่าป่าไม่มีอะไรเลยข้างล่างไม่มีใครมันน่ากลับไป reset หมดแล้วเอาเอาเลยเดี๋ยวไปเซตเดี๋ยวเราที่เหลือไปเซต
อยู่บน
รับบนหน่อยรับบนหน่อย เจ็บก่อน ดานจะขึ้นนะ
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ เราต้องรับไปเรื่อยรับไหว
มันขึ้นยากมันขึ้นยาก
แครี่มัน
มันเป็นวิปมันขึ้นยากอยู่
มันจะทำไงมันมันจะรวมร่างเหรอ
เฮ้ยวิบมันอยู่บนนะเคลียร์ล่างได้นะ แบบแค่เคลียร์คีพอ
ต้องเคลียร์บนนะเว้ย บนฟรีอ่ะ วิปสไลด์ไปแล้ว
เคลียร์เคลียร์ได้ปะ
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด
รอรอรอเคลียร์กลางเลยปะ
อืมอืม
พอเรนมันแตะได้
เอ้ยวันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์ครึ่งหลอดนะเว้ยแต่ว่ามันกลับ
ถอยถอยไปคลองแล้ว
เออมันไปถอยไปคลองแล้ว
ไปรีได้
แยกใครใครอยากฟาร์มแยกไปล่างคนหนึ่งดิใครอยากฟาร์มแยกไปล่างเลย
ทำเวทำเวล่างนะ แยกไปล่างหน่อย
โอเคไป
แยกไปเลยแยกไปเลยแยกไปเลยใครอยากฟาร์ม
ให้ภูอ่ะไอ้ภูแยกไป
ไปด้วยกูไปด้วยกูจนกูจน
อ่ะเออ
ปล่อยมาเอาไปเลยดาร์กอะ ทำต่อทำต่อทำต่อ เรามีเซเนียลลงไม่ต้องกลัวเราแยกอะตอนตรงตอนเนี้ย
มันอมันอห้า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 
เอ้ยถอยเลยเตรียมถอยเลย
ถอยถอยถอย
พอเรียนพอเรียนแยกมาตัวหนึ่ง
ลองมูฟไปบนอ่ะ
ตัวเลนอยู่กลางเมื่อเมื่อกี้ตัวเลนเมื่อกี้ตัวเลนลงแอลล่างอ่ะไม่รู้ตรงไหนแล้ว
เออ ให้ถอยนะ
กูเช็คเช็คตรงนี้นะ ไม่ไม่เจอไม่เจอ
บนบนหน้าสี่เว้ยตอนนี้ตอนนี้บนหน้าสี่
เดี๋ยวเช็คพวกไอป๊อตก่อน
เออให้ให้หายาให้หายาแยกก็ได้
อีแค่บอลไม่คุม
ดูดเงินนะ
ระวังพวกไอป๊อตอ่ะน่าจะมีฟอร์เรน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาเอาเรียนด้วยกันเดี๋ยวเอาเรียน
โอเคมันโผล่กลาง
ลุยลุยลุยเข้ามาวิปออกมาเลย
เรนเจ็บเรนเจ็บ
เอาเลยเอาเลย
อยากได้
โอเค
ได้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 เซฟได้
เออ
เราเล่นสิบห้าเลยเราเล่นเราเล่นร้อยสิบห้าเราเล่นสิบห้านะ
มันมันมีเว็บกลางเว็บเดียวเว็บกลางเว็บเดียว เว็บกลางเว็บเดียว
เอฟล่างมันจะดันมานะ
เออคลองคลองสิบห้านาทีนะ
สิบห้าต้องไป
เงินตามแปด
เออ
ทำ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 ล่างด้วยกันเลย
พันว่ะ ตามแปดพันอะแต่เราต้องไฟอ่ะเรามีซีเนียลอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่ เฮ้ยเอาพุ่มดีๆอ่ะ
มัน เอ้ย
เอ้ยเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว
ล่างได้สี่ล่างสี่ตัว
มันตีแล้วมันตีแล้วมันตีแล้ว
เอ้ยมันเอ้ยมันจะเรียกมันจะเรียกมามันจะเรียกมา
ถอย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 ก่อน
เอ้ยวันเด
มัน
มันกลับแล้ว
อร์วันเดอร์กลับ
ไม่เรียก
มันเรียกกลับมันเรียกกลับเลย
แล้วเราเราเราขึ้นบนได้น่ะแต่ว่า
ไป
เออ
ต้องรอดู dark อ่ะต้องรอดู
ไปไปไป
dark อ่ะ
ไม่ไม่เราเล่นในแบบเป็นลายแบบลายแบบไม่ต้องถึงแม่น้ำอ่ะแต่เราส่งคนไปเนี่ยเราได้เปรียบตรงบัว
ผมไม่ได้เหรอ
ไอ้การโซนอ่ะ
เอาโดนแปะนะ
เออดูอยู่ไม่เป็นไรเอ้ยมันเปิดมันเปิดมันเปิด
ตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ เอ้ยยังยังยังหกหมื่น
ไม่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 ยังยังยังเรา
ยังยังยังดูให้อยู่ดูให้อยู่ดูให้อยู่
รอรอเวฟ
ส่งคนหนึ่งเราส่งคนหนึ่งไปแยกอ่ะเพราะมันตีไม่ได้เว้ยมันมันต้องรอ
มันมาออเว้ย
มันจะเปิดแล้วเว้ยมันจะเปิดแล้วเว้ยมันจะเปิดแล้วเว้ย
ออกมามา มารอรับเพื่อนหน่อยรอรับเพื่อนหน่อย
กูมีกูมี
เอ้ยวิเจ็บวิ
ก็เล่นเจ็บเนี่ย
ติกูมีติ
เจ็บทั้งหลอดวิเจ็บทั้งหลอด
ค่อยค่อยค่อยต่อค่อยต่อค่อยต่อกูมีติ
เราได้เปรียบนะเราต้องคุมตรงบัวน่ะ
ดูดู กูจะไม่นอมนะ
อืม
โอเคเจ็บอยู่เจ็บอยู่เจ็บอยู่
ใครใครโดนใครโดนร้องไงเดี๋ยว
แอลซ้ายมีฟอร์เรน
เดี๋ยว กูลงนะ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 
เดี๋ยวมันเอ้ยมันกลับบ้านมันกลับบ้าน
เฮ้ยมันกลับสองนะเว้ยมันกลับบ้านสองนะเว้ย
พอพอ
แทงได้เนี่ย เฮ้ยดูดูลง
เอ้ยตรง
โดนเรียก
ดู
กูตรงกูตรง
ไปโดนเรียก
ป้อมนี้
กูตรงกูตรงกูลงกูลงกู
ไปโดน
เจนเจน
ลงกูลงกู
ที่หมายทัน
กูไม่ได้ไปกูไม่ได้ไปนะเว้ยไม่ได้ไปนะเว้ย
เป็นแปะ
โอ้เฮียโดน
ต้องดึงว่ะ ต้านทีซีหมด บนตกล่างตกมันจะมาจบ
หาย จบเลยวะ
ตัวเลนอันติละ
อันตีแล้ววันเดอร์ แครี่มันฟรีอะ
ล้ำไอ้เหี้ย ล้ำไม่ตายเลย
แครี่มันฟรีอะ